ใช่ไหม แล้วมันต่างอะไรกับทางหยวนล่ะ
บัวลอยถ้าปั้นแล้วก็จะใหญ่กว่าหน่อย อย่างก้อนกลมๆแบบนี้จะเป็นไส้หวาน ที่แหลมๆแบบนี้จะเป็นไส้เค็ม แต่ว่า นายน้อยฟู่กุ้ยท่านวางใจได้ ในนี้ข้าไม่ได้ใส่เนื้อเลยสักนิด
มีเนื้อก็ไม่เป็นไร ต่อไป ไม่จำเป็นต้องกินเจแล้ว
นายน้อยฟู่กุ้ย ท่านอยากลองดูไหม พวกเขาบอกว่าปั้นบัวลอยเป็นมงคล
เอาสิ
ข้าสอนท่านเอง กดมันให้แบนก่อน แบบนี้ ข้าช่วยท่านเอง
远处灯火一明又一暗，你还想在黑夜找答案？为何心有不甘？为何在亲爱的会走散？时间会给出答案。你不是孤岛，你只是暂时忘了抬头看，这世界你不会落单。你不需要找方向，让心之所向围着你靠岸。你不是孤岛，只要你愿意守着你臂弯，就拥抱蔚蓝的波澜，把心一点点填满，爱自己已经很浪漫。也许相见难会心酸，哪怕有了答案。牵手后也许要释然，于是你让孤单陪着你去灿烂，走出人海的牵绊。你不是孤岛，你只是暂时忘了抬头看，这世界你不会落单。你不需要找方向，让心之所向围着你靠岸。你不是
นายน้อยฟู่กุ้ย
孤岛，只要你愿意守着你臂弯，
ช้อนมาแล้ว รีบกินตอนร้อนๆนะ
就拥抱蔚蓝的波澜，
วันปีใหม่ก็ต้องกินบัวลอย เพราะว่าบัวลอยนี้แสดงถึงการอยู่กันพร้อมหน้า
点填满，爱自己已经
เจ้าอยู่กับข้าก็คือการอยู่พร้อมหน้าแล้ว
浪漫。
รีบกินเถอะ
อืม เป็นอย่างไรบ้างนายน้อยฟู่กุ้ย
อร่อย เอ๊ะ ทำไมเจ้าไม่กินล่ะ
อืม ข้ากินสิ ข้ากิน นายน้อยฟู่กุ้ย ท่านกินลงไปหมดเลยเหรอ
หืม มีอะไรไม่ดีเหรอ
ไม่มีอะไรไม่ดี ไม่มีอะไรไม่ดี ท่านไม่รู้สึกว่ามีตรงไหนแปลกๆเหรอ
ไม่นะ
ไม่น่านะ ได้ยินว่าถ้ากินโดนเหรียญทองแดงก็จะโชคดีทั้งปี ถ้านายน้อยฟู่กุ้ยได้กิน จะต้องดีใจมากแน่ หรือว่า กลืนลงไปแล้ว โอ้ โอ้ เฮ้ย นายน้อยฟู่กุ้ย เหรียญทองแดงนี้มาอยู่ในชามข้าได้อย่างไร
ดูเหมือนว่าปีใหม่นี้ ชิงถงจะโชคดีนะ
อ๋อ ท่านฉวยโอกาสแอบเปลี่ยนชาม ตอนที่ข้าไปเอาช้อนเหรอ
ชิงถง นี่เป็นโชคดีของเจ้า
เช่นนั้นข้าจะแบ่งโชคดีของข้าให้นายน้อยฟู่กุ้ย หวังว่าทุกวันหลังจากนี้ ท่านจะมีความสุขเต็มเปี่ยม
ได้
นายน้อยฟู่กุ้ย ท่านกินอีกหน่อย ไม่แน่ข้างในอาจจะมีเหรียญทองอีกก็ได้ คนทั่วไปฉลองปีใหม่ คึกคักจริงๆนายน้อยฟู่กุ้ย กินข้าวเสร็จแล้วพวกเราลงไปเดินเล่นกันเถอะ
ได้
เยี่ยมไปเลย ท่านรีบกินสินายน้อยฟู่กุ้ย
หืม
นายน้อยฟู่กุ้ยที่นี่คลึกครื้นใช่ไหม
หืม
ท่านดูโคมไฟพวกนั้นสินายน้อยฟู่กุ้ย
ระวังหน่อยนะวิ่งช้าๆหน่อยสิจะรีบไปไหนกันเนี่ย โอ้มีสิงโตมาแล้วเชิดสิงโตมาแล้ว
นายน้อยฟู่กุ้ย นายน้อยฟู่กุ้ยท่านดูเร็วเข้า นั่นอะไรน่ะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไร
ฉะนั้นข้ากลับก่อนนะ ท่านพี่ไม่เป็นไรใช่ไหมข้าไม่ได้ชนท่านใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอบคุณ พวกท่านมาจากข้างนอกเหรอ
พวกเราอาศัยอยู่บนภูเขา เห็นว่าที่นี่คึกคักก็เลยอยากมาดูสักหน่อย
อ๋ออย่างนี้นี่เองที่นี่คือหมู่บ้านหัวเติงนี่เมื่อทั้งสองท่านเป็นแขกไปบ้านข้าดีไหมข้ามาเซลเลียนพ่อข้าเป็นผู้ใหญ่บ้านชอบต้อนรับแขก
เช่นนั้นก็รบกวนแล้ว
ไปเถอะไปเถอะ
ไปเถอะ ไปเถอะ
มามามา
นายน้อยฟู่กุ้ย
ชิมนี่หน่อย
ชาข้าวนี้อร่อยมากท่านลองชิมดูสิ
กินเยอะๆนะ
ดีจังเลยนะ
หิวใช่ไหมล่ะ
เอามาช่วยกันหน่อยเร็ว
แหม คุณชายน้อยคนนี้เชื่อฟังภรรยาจริงๆ
ไม่ใช่นะท่านป้า
ปีหน้าจะเริ่มต้น
พ
<laughs> แม่นางอย่าเขินไปเลยป้าเฉียนที่ร้านยาบอกแล้วช่วงนี้บนภูเขามีแม่นางที่ปักผ้าเก่งมากคนหนึ่ง
วกเรา
ทุกครั้งจะเอาผ้าที่ปักไปแลกของบำรุงกับนางดูแลสามีทั้งวันทั้งคืนหวังว่าสามีจะหายดีโดยเร็ว แม่นางคนนี้ก็คือเจ้าใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> เขินแล้วเหรอ ข้าว่านะสวรรค์ซาบซึ้งกับความจริงใจของเจ้า เจ้าดูสีหน้าของคุณชายน้อยสิดีขึ้นมากเลย <laughs> ดื่มตอนร้อนๆนะ เอ๊ะ เสี่ยวเหลียน งานบวงสรวงจะเริ่มแล้ว เจ้ารีบไปเตรียมตัวสิ
เรื่องสำคัญขนาดนี้ข้าลืมไปเลย
<laughs> เด็กคนนี้นี่
ข้าชอบกินบัวลอยมากเลย
ท่านป้า
จ้า
วันนี้ในหมู่บ้านคึกคักขนาดนี้มีงานอะไรเหรอ
มีสิ ทุกวันส่งท้ายปีเก่าหมู่บ้านเราจะจัดงานบวงสรวง ทุกคนจุดไฟอยู่โต้รุ่งด้วยกันอธิษฐานกับเทพวารีให้ปีใหม่ร่มเย็นเป็นสุขปลอดภัยราบรื่น <laughs> เทพวารีของเราศักดิ์สิทธิ์มาก ด้วยบารมีท่านเจ้าดูสิชีวิตของพวกเราทุกคนในที่สุดก็สงบสักที
ท่านป้า
ที่เลยเต็มที่
งานบวงสรวงนี้พวกเราไปด้วยได้ไหม
หวังว่าจะถูกใจ
ได้แน่นอน คนยิ่งเยอะยิ่งดี
เป็นไงบ้าง
พวกเราแค่อยากให้สนุกสนานคลึกครื้น
ดีหรือเปล่า เออ
ดีจังเลย นายน้อยฟูกุ้ยชิมอันนี้สิ
อืม
หวานมาก
ดีใช่ไหมเออ
ดื่มตอนร้อนๆนะ
ท่านพี่ท่านดูสิ
นี่คือโคมไฟอะไรเหรอ
นี่คือโคมหมุนงานบวงสรวงปีนี้ข้าเป็นคนเปิดงานเองท่านพี่ก็จะแสดงให้ท่านดูนะ
เจีย
เอาสิ
ดี
ไปเถอะ
นายน้อยฟูกุ้ยข้าไปก่อนนะ
อืม
แก่แก บ่นนะ ผ่านไปปีนึงแก่ไปอีกปี
โคมหมุนเนี่ยเรียกว่าโคมไฟที่ไม่มีวันดับ
อายุเยอะเนี่ย
ขอแค่จุดไฟมันก็จะตกลงพื้นอีกไม่ได้
บ่นเลย
ไม่เช่นนั้นจะทำให้ท่านเทพวารีโกรธ
มาดื่ม
งานบวงสรวงในคืนนี้เสี่ยวเหลียนจะเป็นคนเปิดงาน
ชนหน่อยชนหน่อย หมดนะหมด
เจ้าดูสินางเต้นดีๆมากเลย
เออน่ะ เชิญจ้ะ
<laughs> เอ๊ะ
หมดเลยหมดเลยหมดเลย
น้องชาย ไม่งั้นเจ้าก็ทำโคมไฟปลาสักใบสิ
อ่ะมา
โคมไฟปลาน่ะฝากความหวังของเจ้าลงไปได้
นั่นแหละ
เจ้ามอบมันให้กับเทพวารี
เอา
ก็จะมีเทพวารีคุ้มครองนะ
เอาหน่อยนะ
เจ้าดูสิ ข้ามีวัสดุทุกอย่าง ข้าสอนเจ้าเอง
ได้เช่นนั้นก็ขอบคุณท่านป้าแล้ว
<laughs>
ถ้าหาก ข้าอธิษฐานได้หนึ่งข้อจริงๆแล้วก็ ข้าหวังว่าจากนี้ไป โลกจะไม่มีปีศาจร้ายอีก ขอให้ข้าเป็นเหมือนพวกเขา อิสระเสรี ยามเมามายสง่างาม ยามโศกเศร้าก็น่าเห็นใจยามยิ้มแสงอัสดงเปล่งประกาย มีชีวิตอยู่อย่างอิสระแบบนี้
ถ้าหาก ข้าอธิษฐานได้หนึ่งข้อ ข้าหวังว่าจากนี้ไป นายน้อยฟู่กุ้ย จะไม่ถูกโลกมนุษย์รบกวนอีก อิสระเสรีท่องเที่ยวไปทั่วล่า ไล่ตามสิ่งที่ใจปรารถนา
นักรบ รสชาติของหมื่นกระบี่ทะลุหัวใจเป็นอย่างไร ข้าชื่อกูคุย เป็นร่างแยกของราชินีจิ้งจอกดำในเขตแดน ราชินีส่งข้ามาที่นี่เพราะเห็นใจในสิ่งที่เจ้าประสบมา คิดว่าเจ้าทำงานรับใช้ภาคีหนึ่งปราณสุดท้าย กลับมีจุดจบเช่นนี้ ตอนนี้ปีศาจเกลียดเจ้า มนุษย์ก็เกลียดเจ้า โลกที่จอมปลอมนี้ควรค่าให้เจ้าปกป้องจริงเหรอ มิสู้ มาเข้าฝ่ายราชินีดีกว่า ขอเพียงเจ้าใช้กระบี่ฟ้าดินทำลายเขตแดนให้ราชินี ระเบียบของโลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลง ถึงตอนนั้นเจ้ากับราชินีร่วมกันครองโลกใบนี้ให้มนุษย์และปีศาจที่เกลียดเจ้าสวามิภักดิ์แทบเท้าเจ้า นี่ ถึงจะเป็นโชคชะตาที่แท้จริงของเจ้าหวังเฉียนฟู่กุ้ย
ดูซับความเกลียดชังควบคุมจิตใจคน นี่ก็คือพลังของจิ้งจอกดำงั้นเหรอ บีบให้ข้าลงเขากระตุ้นความเกลียดชังในใจข้า นี่ก็เป็นหนึ่งในแผนการของเจ้าสินะ
เพราะเหตุใดในใจเจ้าถึงไม่มีความเกลียดชัง เจ้าถูกใส่ร้าย ถูกทรยศ ถูกหมื่นกระบี่แทงทะลุหัวใจ ทำไมเจ้าถึงไม่เกลียดชัง
ข้าหวังเฉียนฟู่กุ้ยไม่เคยถูกผู้ใดควบคุม อยากทำลายเขตแดน ฝันไปเถอะ
ที่เจ้าไม่เกลียดชัง เพราะในใจของเจ้า ยังสิ้นหวังไม่พอ ไม่ช้าก็เร็ว เจ้าจะมาอยู่กับพวกเรา ข้าจะรอเจ้าอยู่ที่ปลายทางแห่งความเกลียดชัง
จิ้ง
ขอเพียงเจ้าใช้กระบี่ฟ้าดิน ทำลายเขตแดนให้ราชินี ระเบียบของโลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลง นี่ ถึงจะเป็นโชคชะตาที่แท้จริงของเจ้าหวังเฉียนฟู่กุ้ย
เป้าหมายของจิ้งจอกดำคือข้าต้องรีบฟื้นฟูพลังเวทโดยเร็ว เหตุใดในร่างกายมีความรู้สึกแปลกๆอยู่
ท่านประมุข
เจ้าคนทรยศ อย่ามาเรียกข้าว่าประมุขวันนี้ข้ามาเพื่อฆ่าเจ้ากับนักรบ
นายน้อยฟู่กุ้ยเตรียมการไว้แล้ว ข้าขอแนะนำท่าน ให้รีบไปจะดีกว่า
เจ้าคิดว่าข้าจะเชื่อคำพูดบ้าๆของเจ้าเหรอเจ้า12580ต่ำต้อย
ข้าไม่ต่ำต้อย ตอนนี้ข้ามีชื่อแล้ว ข้าชื่อชิงถง
ตอนที่นักรบตั้งชื่อนี้ให้เจ้าเคยเห็นรังแมงมุมที่เจ้าเกิดหรือไม่ รู้ไหมว่าเพื่อที่จะให้มีชีวิตรอดเจ้าดื่มน้ำเน่ากับโคลนไปเท่าไหร่ รู้ไหมว่าตอนเจ้าเป็นสายลับอยู่ในชวนสู่ต้องทำตัวต่ำต้อยให้คนอื่นสงสารอย่างไร
ไม่ได้ทำตัวต่ำต้อย
ปากเจ้าเอาแต่เข้าข้างนักรบ ก็เพื่อให้หลุดพ้นจากฐานะต่ำต้อยของเจ้า เลยกอดขาของนักรบไว้
ข้าเปล่า
เจ้าก็ต้องคิดว่าเปล่าอยู่แล้ว เพราะเจ้าหลอกแม้แต่ตัวเอง เจ้าลองถามตัวเองดู ถ้าเขาเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา เจ้าจะเป็นจะตายเพื่อเขาไหม
ไม่เป็นไรนายน้อยฟูกุ้ยท่านไม่เป็นไรใช่ไหม
<laughs> น่าขันจริงๆเป็นถึงนักรบกลับตกต่ำถึงขั้นต้องมาปกป้องปีศาจน้อยที่เป็นทาสต่ำต้อย12580เจ้านี่เก่งจริงๆ
นายน้อยฟูกุ้ย
ข้าจะพูดอีกครั้ง นางไม่ได้ชื่อ12580แล้วก็ไม่ได้ต่ำต้อย
ไม่ต้องมาวางท่าขู่ข้าเจ้าในตอนนี้จะทำอะไรข้าได้ วันนี้ข้าจะฆ่านางต่อหน้าเจ้า ให้เจ้าได้ลิ้มรสความเจ็บปวดที่สูญเสียญาติสนิทไป
ขอเพียงข้ามีกระบี่อยู่ในมือ ก็ไม่มีใครทำร้ายนางได้
<laughs> เจ้าออกจากสำนักหวังเฉียนแล้วจะมีกระบี่อยู่ในมือได้อย่างไรหรือว่า เจ้าเสกกระบี่ออกมาได้อย่างนั้นเหรอ เป็นไปได้อย่างไร ทั้งๆที่พลังเวทของเจ้าไม่พอเหตุใดยังควบคุมอัคคีอย่างวิสุทธิ์ได้อีก
ถึงแม้พลังเวทจะไม่พอ แต่ว่ายังมีชีวิต คำสั่งของข้าเป็นคำสั่งนักรบที่พระเจ้ากลัวที่สุด
<laughs> เจ้าใช้ชีวิตหลอมกระบี่เพื่อนางเหรอในเมื่อเจ้าอยากตายขนาดนี้ฉันดันข้าจะให้เจ้าสมหวัง
หากวันไหน ชิงถงไม่อยู่แล้ว นายน้อยฟู่กุ้ยจะทำเหมือนอินฮูหยินที่รอสามีรอชิงถงหรือไม่
ตกลงกันแล้วว่าจะไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ข้าก็จะรอเจ้า
ตกลงกันแล้วนะ ต่อไปจะเดินทางไปด้วยกัน วางใจได้เจ้าค่ะชิงถงในภายภาคหน้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับนายน้อยฟู่กุ้ย
是你拨开天地，那时光很透明。
คิดไม่ถึงว่าอินฮูหยินจะมีด้านที่อ่อนโยนเช่นนี้ด้วย แม้นางจะผ่านความยากลำบากมีอุปสรรคมากมาย แต่สุดท้าย ก็ได้เจอสามีที่เฝ้าคิดถึง ดีจริงๆ
我们从来不问宿命是否公平。
นายน้อยฟู่กุ้ย ท่านดูแสงสายันสิสวยมากเลย
也透亮的晨曦。
นี่คือแสงสายันแรกที่เราเห็น หลังออกจากสำนักหวังเฉียน
清澈的谜题。
ที่แท้แสงสายัน
若所谓的宿命
ก็งดงามเช่นนี้ได้ด้วย
นายน้อยฟู่กุ้ย
就在海里风里，我们交换勇气。
นายน้อยฟู่กุ้ย
穿过了梦境，
มีอะไรเหรอ
与你再相遇。
ไม่มีอะไร
不到苏醒，
แค่อยากเรียกชื่อท่านเฉยๆข้ามักจะรู้สึกว่าผ่านอะไรมาตั้งมากมายแต่ยังร่วมเดินทางกับนายน้อยฟู่กุ้ยได้ เหมือนไม่ใช่เรื่องจริงเลย
做彼此的心。
หลังจากนี้ ข้าจะทอทิวทัศน์บนเส้นทางให้เป็นผืนผ้า ทะเลทรายหิมะ ภูเขาเขียวสายน้ำใสจะไม่ใช่ความฝันอีกแล้ว
ได้
อืม
爱情。